ในกลุ่มของคนที่เขาเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วเงี้ยถ้าเขาเป็นโรคสะเก็ดเงินด้วยมีวิธีการรักษายังไงเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้าเป็นโรคสะเก็ดเงินเนาะแล้วคนไข้มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเนี่ยการรักษาก็เหมือนกันแต่สิ่งที่จะให้ระวังคือถ้าเป็นเบาหวานเป็นสะเก็ดเงินแล้วคนไข้เกามันจะหายช้ามันจะเป็นแผลแล้วมันจะติดเชื้อได้
อื ม อืมแล้วงี้แบบสมมติถ้าเป็นเบาหวานเป็นโรคสะเก็ดเงินวิธีการรักษามันรักษาร่วมกันได้ไหมตัวยาบางตัววิธีการกินการทานเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะคล้ายๆกันละค่ะหมอจะให้คนไข้ใช้ยาภายนอกที่มันทำให้ผิวเขาชุ่มชื้นมากกว่าคนปกติเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานผิวเขาจะแห้งเนาะแตกแล้วก็เขาจะคันมากดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้พวกตัวขี้ผึ้งน้ำมันมอยเจอไรเซอร์ต่างๆที่มีความชุ่มชื้นเลยอยู่ได้นานแล้วก็ลดอาการคันของเขาทำให้เขานอนหลับไม่ต้องตื่นมาเกาแล้วก็ไม่เสี่ยงติดเชื้อจะเน้นเป็นในกลุ่มของตัวยาภายนอกเป็นหลักด้วยส่วนยากินก็คล้ายๆกันแต่ว่ายากินของหมอไม่ได้ส่งผลต่อยาโรคประจำตัวของเขานะทานได้ร่วมกันได้ปกติเลยใช
อืม อ๋อ อืมก็แปลว่ามันก็สามารถรักษาควบคู่กันได้แต่แค่ต้องดูว่ายาไหนเหมาะกับอะไร
่ จริงๆมันรักษาควบคู่กันได้แหละถ้าเกิดว่าเขาอายุมากไหมถ้าเกิดอายุมากอย่างเช่นแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ อย่างเงี้ยแล้วโรคประจำตัวมีเบาหวานความดันไขมันแล้วก็โรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะต้องระวังนิดนึงไม่ให้ยากินเยอะจนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวค่าตับเขาก็จะสูงได้
อืม